พันโทสมนึกนะฮะทิมาภรณ์วันที่ตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 31 สิงหาคม 2534
เออ
วันที่ 28 นี้ก็ผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็คือบริษัทเคมโก้สองท่อ ก็โดยคุณวนิดาทิมาภรณ์เป็นเจ้าภาพ วันที่ 29 เนี่ย คุณสาธิตทิมาภรณ์นะครับ
คนภาค
คนภาค ในนามของทิปคอฟฟี่เฮาส์เมืองเลยนะ
โฆษณา
เป็นเจ้าภาพ วันที่ 30 ก็ ของคุณ คนที่กำลังส่องกล้องอยู่คือแจมสตูดิโอคุณแอดนะครับ พงศักดิ์ทิมาภรณ์ เป็นเจ้าภาพนะครับวันที่ 30 ส่วนวันที่ 31 ก็เป็นของพี่ชายคนโตนะครับ
เลตัน
บริษัทไลตันบัคเนอร์จำกัดนะครับ ก็คุณชาวลิตทิมาภรณ์นะครับ เริ่มเป็นเจ้าภาพในวันที่ 31 คือวันสุดท้าย ส่วนวันนี้คือวันที่ 1 นี้ก็เป็นวันที่ฌาปนกิจ พระราชทานเพลิงศพนะครับทางนู้น เวลา 17.30 กำหนด พระราชทานเพลิงศพนะครับของพันโทสมนึกทิมาภรณ์วันที่ 1 กันยายน 2534
เฮ้ย ได้
วันนี้ก็เป็นวันฌาปนกิจของบิดาของ ข้าพเจ้าและ พี่น้องทุกๆคน นะครับคือพันโทสมนึกทิมาภรณ์ ซึ่ง ได้ ป่วย นะครับป่วยเป็นแบบ ตั้งแต่ มาประมาณสักได้ปีกว่าครับ ท่านก็ได้เสียชีวิตลงเนื่องจากท่านหายใจไม่ทัน ครับ ก็วันนี้ก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับจาก สำนักพระราชวัง เวลาประมาณ 17.30 หนู โอ้ได้อยู่หน้า ของลูกที่จะบวชนะครับอันนี้ก็คือหน้าแบบโจ นะครับในแบบโจที่อยู่ในวงการของ
อากาซ่ายูนิตี้
อากาซ่ายูนิตี้พัทยา ไทยแลนด์พัทยาไทยแลนด์ เดี๋ยวจะดูหน้าชัดๆหน่อยฮะคนนี้จะบวชด้วยนะครับอันนี้ชื่ออันนี้เป็นลูกชายคนเกือบสุดท้อง ชื่อ
ลูกชายคนสุดท้อง
ธนา น้อย เดี๋ยวคนภาคไม่ต้อง ตอนนี้เรากำลังยกเครื่องปีพาทย์เครื่องมอญครับเพื่อ บรรเลง ในงานศพต้องใช้เครื่องปีพาทย์เครื่องมอญ นะครับตามแบบประเพณีไทย ต้องเป็นปีพาทย์เครื่องมอญวันนี้ก็ยกปีพาทย์เครื่องมอญมา ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับเป็นวงปีพาทย์เครื่องมอญของครูรวยนะครับเรียกว่าครู
จอยไปไหนไอโจไปไหนฮะ
แล้วหลาน
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนก็เห็นแต่คุย
ยังไม่ได้คุยกัน เป็นไงสบายยังอยู่
ไม่ค่อยสบายค่ะ
เป็นไร
กว่าจะหารองเท้ามาให้แม่
โตแล้ว
โตแล้ว
ไหนปั่นนะ
นี่
นี่เหรอ โทรศัพท์ไป บอกให้ โรงเรียนเขามาบอกช่วยบอกให้ด้วยว่า
แต่เขาก็ตาม
ไหนพ่ออยู่ไหนพ่อ ไอ้คราวนี้มันอยู่คนละที่คือ อยู่จังหวัดแล้ว เขาจะอบรมกี่วันวันพฤหัส โทรไปวันก่อน
ดีเหรอ
หนังดู
กินเหนื่อยทั้งหมดของอยู่ข้างในทั้งหมดยกคนเดียวแล้วเช้า คิวข้างใน
หน่อยไม่มีกระโปรงอ่ะ
ตอนเย็นก็เปลี่ยน มาช่วยเขาทำเนี่ย
อ๋อจะชวนเที่ยวพัทยา
ไปทำงานก่อน
ไม่ช่วยงานก่อน
รอที่ 14 ไม่ไปรอที่14ครับพี่น้อง ทำที่เสร็จแล้ว
กี่องค์เนี่ยหมดกี่องค์ หกองค์ใช่ไหมโอ้เราเข้าไปท่านไป ไม่ท่านเดียว ท่านกำลังฉันเราจะไปนั่งปล่อยไป
พี่เขาลูกเขากล้องตรงนั้นเย็นตรงนั้น ได้แล้ว
อ๋อ ทำหน้าหล่อมาก
ปีนมาไปไป ไปโจ เดี๋ยวให้พลาดรอเรารอพลาดก่อน เหมือนเดิมไหม ถ่ายบ้าง
โอเค
โอเคตอนนี้กำลังบันทึกภาพของ มือกล้อง
ปิดก่อน
อินเตอร์นะครับมือกล้องอินเตอร์
ปิดก่อนผมปิดแล้ว
ก็คือคุณแอดแห่งแจมสตูดิโอนะครับอันนี้คือคุณแอดแห่งแจมสตูดิโอ
เอ๊ะใครบังวะ
ตอนนี้ก็คือคุณเจเอ้ยไม่ใช่คุณโจคู่แข่งเจอันนี้คุณจอห์นสอกอเสือกนะครับมา
นี่แห่งนูโวคู่แข่งนูโว
ก็คือคุณน้อยแห่ง อันคาซ่าพัทยานะครับวันนี้ก็ จะเป็นผู้หนึ่งที่เป็นคนบวชคนหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ใส่แว่นคนแรกนะครับมีหนวดนิดๆนี่ก็
นาฬิกาเท่เลย
เป็นทำคอเดอร์เลย
พรามคอเดอร์
รุ่นนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
เฮ้ยไปหมุนไอ้นี่มันไม่ทำไมเราอย่างนี้
มันมี วงจร จัดเรียงภาพ
แล้วหลบทำไมล่ะ ถ่ายภาพอยู่ เดี๋ยว อ๋อจะถ่ายมือกล้องหน่อยไม่ได้ไงวะ
อ๋อ ติดกัน ถ่ายกับรถเนี่ยถ่ายกับรถเนี่ย
ถ่ายบ้างดิโถเอ้ยถ่ายคนเดียว
stop ก่อนดิ stop ดิ
ตอนนี้ record อยู่นะครับก็คือการเดินไปโกนหัวนะครับน้อยกับคุณจรกำลังวิ่งไปโกนหัว
มาปั้น คนไหน หายายหายายบัดทุยายดิ
เอ๊ะทำไมเขามาเขาต้องมาคู่ดิ
ขออาราธนาพระคุณเจ้า ที่สวดหน้า
พอ
ลงมา นู่นวิดีโอถ่ายนะ
ชื่ออะไรครับ
ออกแล้วออกแล้วเฮ้ยไอ้เบ้อย่าไปไหน ก็ไฟมันขึ้นมันก็ต้องออก